เพื่อนที่เขาไปทำงาน ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่กำลังมีเรื่องมีราวกันอยู่ทุกวันนี้ เวลาเขาไปสอบถาม ความรู้สึก ของแม่ ที่ เสียลูกไป หรือเมียที่เสียผัว เนื่องจาก ถูกเจ้าหน้าที่รัฐยิงตาย เช่นในเหตุการณ์กรือเซะ สองปีที่แล้วที่ไปถล่มมัสยิดกรือเซะหรือว่า กรณีตากใบซึ่งมีคนตายกันเป็นจำนวนมาก เกือบครบสองปีแล้ว ชาวมุสลิมเหล่านั้นเขาก็จะหลายคนเลยเขาก็จะบอกว่า มันเป็นพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์ ที่ลูกเขาตายที่ผัวเขาตายนี่เป็นพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์ ความคิดแบบนี้ก็ช่วยให้เขา คลายจากความเศร้าโศก แล้วก็ลดความ โกรธเกลียดพยาบาทลงไปได้มาก หลายคนก็ทำใจแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าที่ทำใจแบบนี้ได้ก็เยอะทีเดียว จะเรียกว่าเป็นลักษณะของ ชาวบ้านในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ เวลาเจ็บเวลาป่วยลูกตาย เขาก็ ก็นึกถึงว่าเป็นพระบัญชาของพระอัลเลาะห์แล้วก็ทำให้คลายความเศร้าโศกไป มีหลายเรื่องหลายอย่างที่มากระทบทำให้จิตทำให้ชีวิตมันเกิดความทุกข์ขึ้นมาเขาก็คิดถึง พระอัลเลาะห์ขึ้นมาว่าโอ้นี่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ก็ทำให้ วาง จากความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ อันนี้มองมาในทางพุทธศาสนา เวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ชาวพุทธเรา ทำใจ กับความสูญเสียอย่างไร เราไม่มีพระเจ้า ที่จะมา เป็นผู้กำหนดอะไรได้ ชาวพุทธเราชาวบ้านแต่ก่อนเขาก็จะมองว่าเออมันเป็น กรรม มันเป็นกรรมของเขาที่ต้อง ถูกยิงตาย หรือว่ากรรมของเขาที่ เจ็บป่วยแล้วก็อายุสั้น อันนี้ก็ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายจากความเศร้าโศกได้ หรือเวลา ล้มละลายขึ้นมา ทรัพย์สมบัติ สูญไปพอคิดถึงเรื่องกรรมขึ้นมาก็ทำให้จิตใจหายอาลัยอาวรณ์ได้ แต่ว่าการบางอย่างมันก็คงจะ กรรมไม่ได้เพราะว่า มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้คนเท่าไหร่เช่นฝนฟ้า ตกเฉอะแฉะหรือว่า เวลา นัดใครแล้วไม่มา เหตุการณ์แบบนี้ ซึ่ง จะมา ทำให้ใจหาย ขุ่นเคืองเพราะ มองว่าเป็นเรื่องกรรมมันก็ คงจะ ไม่เข้ากับตัวเหตุการณ์เท่าไหร่ ในพุทธศาสนานี่เราก็มี อยู่คำหนึ่ง เวลาเจอเรื่องที่ไม่พึงปรารถนาที่มากระทบ เราก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดา ฝนฟ้าตก แบบนี้ก็เป็นธรรมดา ใครก็ทำให้เรา ทำดีแล้วไม่ได้ดี ไม่มีใครเห็นความดีของเราก็ธรรมดานะ หรือว่าทำดีไปแล้วก็ยังมีคนมาตำหนินินทาก็ธรรมดา การนึกถึง ความเป็นธรรมดา มันก็ช่วยทำให้เรา ปล่อยวางได้มาก เพราะถ้าเราไม่นึกว่ามันเป็นธรรมดาเมื่อไหร่ เรานึกว่ามันเป็นปัญหาเมื่อไหร่ อันนี้แหละจะยุ่ง เวลาเราเจออะไรก็ตามแล้วเรามองว่ามันเป็นปัญหาฝนตกก็เป็นปัญหา แดดร้อนก็เป็นปัญหาเสียงดังก็เป็นปัญหา คนตำหนิคนนินทาก็เป็นปัญหา แบบนี้นี่ มันก็ทำให้เราอยู่เฉยไม่ได้ ทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องดิ้นรน บางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรน ธรรมดาคำว่าธรรมดานี่มันหมายความว่า รวมไปทุกอย่างนะ มันรวมไปทุกอย่างคือมันเป็นเพราะเหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้มันถึงเป็นอย่างนั้นบางทีเราก็เรียกว่าตถตาเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะเหตุปัจจัยมันมา มันมาประจวบเหมาะหรือมันมันมา มารวมกันเข้าเป็นแบบนี้ ซึ่งมันไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะไปควบคุมแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ มันเป็นเช่นนั้นเองตถตาหรือว่าเป็นธรรมดา เวลาเราเจออะไรก็ตามที่ ไม่ถูกใจไม่สมหวัง ลอง มองแบบนี้ดูบ้าง ว่ามันเป็นธรรมดา การมองแบบนี้หรือการทำความเข้าใจแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจโดยตระหนักว่ามันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยคือไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันมีอะไรมาลิขิต ที่มันเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้เพราะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันมีเหตุปัจจัยมันทำให้เป็นอย่างนี้ มันก็ทำให้เราไม่ทุกข์มาก อย่าอย่าอย่าไปมองว่าไอ้ที่มันธรรมดามันเป็นธรรมดาเพราะว่า เป็นเรื่องของโชคชะตา อันนั้นถ้าไปคิดว่าเป็นเรื่องโชคชะตานี่มัน มันไม่ถูกแล้ว มันไม่ใช่เรื่องโชคชะตามันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัย เมื่อเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยก็ทำให้เรา ยอมรับได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อย่างยาย ให้ลูกให้หลานหุงข้าว ยายสอนหลานให้หุงข้าว หุงข้าวสมัยก่อนไม่มีเตาไฟฟ้าหรอก ก็ต้องหุงด้วยถ่าน หลานนี่ข้าวแล้วปรากฏว่า มันไหม้ขึ้นมา หลานก็ เสียใจเป็นทุกข์ ยายก็บอกว่า ธรรมดา ก็หุงข้าวด้วยไฟเนี่ย มันก็ต้อง ไหม้ นี่มันธรรมดา วันต่อมาหลานก็หุงข้าวอีกปรากฏว่าข้าวมันแฉะ ก็เสียใจ ยายก็บอกหลานว่าธรรมดาหุงข้าวด้วยน้ำเนี่ย มันก็ต้องแฉะ ในการเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยนะว่าหุงข้าวนี่มันต้องใช้ทั้งน้ำทั้งไฟ มันก็ต้องมีแฉะบ้างไหม้บ้าง ยายซึ่งผ่านโลกมามากก็ เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยนะว่าการหุงข้าวนี่มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้ มีต้องอาศัยทั้งน้ำทั้งไฟ เพราะฉะนั้น ถ้าน้ำมากไปก็แฉะ ถ้าไฟมากไปก็ไหม้ อย่างนี้แหละเป็นอื่นไปไม่ได้ นั่นก็ธรรมดา มีการเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย หรือรู้ว่าต่างสิ่งต่างสิ่งต่างๆนี่มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างมากมาย ซึ่ง ไม่ต้องบรรยายไม่ต้องจารณัยเพราะมันมีเยอะมาก เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยและเมื่อเหตุปัจจัยนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ลงตัวกัน มันก็ทำให้เกิดสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนาแก่เรา เรารู้เราเข้าใจเราก็บอกว่าเป็นธรรมดา หรือบอกว่าเป็นเช่นนั้นเอง ตถาตา ลองใช้คาถาอย่างนี้ดูบ้าง อย่าไปมองว่าอะไรเป็นปัญหาเสียหมดนะ สมัยนี้มันเป็นสมัยที่ทุกอย่างนี้ ดูจะสมบูรณ์ไปเกือบหมด เพราะว่าเรามีเทคโนโลยี เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ทำให้ เราสามารถจะควบคุมอะไรตั้งหลายอย่าง แม้กระทั่งร่างกายของเราก็ คุมได้ว่าจะให้ผมเป็นอย่างไร ผิวเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไร เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจหวังได้ สามารถที่จะปรับปรุงตกแต่งหรือว่าบัญชาสวดทรงให้เป็นไปอย่างไรก็ได้ มีบ้านเราก็สามารถจะ ควบคุมบังคับบัญชาให้บ้านมีอุณหภูมิอย่างที่เราต้องการ มีสีอะไรก็อย่างได้อย่างที่เราต้องการ ทุกอย่างนี่สามารถที่จะเนรมิตได้ เรามีความเข้าใจอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพอมันมีอะไรที่ ไม่เป็นไปตามใจหวัง แม้แต่เล็กๆน้อยๆ ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะว่าเรามีมาตรฐานสูง คนสมัยนี้มีมาตรฐานสูง โดยเฉพาะคนในเมือง กลายเป็นปัญหาไปหมดถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจหรือมันไม่เข้ากับมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ลอง มองว่ามันเป็นธรรมดาดูบ้าง อย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหา ไอ้ความทุกข์มันก็น้อยลง โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง เราเอามาเป็นปัญหามันก็มารบกวนจิตใจ นี่การมองว่ามันเป็นธรรมดาเนี่ย เรามองว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยถึงเป็นเช่นนั้น หรือว่าอาจจะมองอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าเออ ที่หลวงพ่อชาท่านแนะว่า ทุกอย่างนี่แหละมัน ถูกอยู่แล้วแต่ว่าที่ เราทุกข์เพราะว่าเราวางใจไว้ผิด ทุกอย่างมันถูกอยู่แล้วหมายถึงถูกตามหลักธรรมดา ถูกตามหลักธรรมชาติ คือธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเอง หรือว่าเหตุปัจจัยทำให้เป็นเช่นนั้นเอง อย่างมันถูกอยู่แล้วแต่ที่เราทุกข์เพราะเราวางใจไว้ผิด นะไอ้ฝนตกอย่างนี้เนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะมันเป็นฤดูฝนเท่านั้นแต่เพราะเหตุปัจจัย มันมาอย่างนี้ บางทีมันก็ตกกลางฤดูหนาว ก็มี แม้จะไม่ใช่ฤดูของมัน แต่ฝนตกกลางฤดูหนาวก็ถูกของมันเพราะเหตุปัจจัยมันมาอย่างนั้น อาจจะมีลมมาจาก จากประเทศจีน หรือเพราะว่าดินฟ้าอากาศแปรปรวนมันก็เลยฝนตกกลางฤดูหนาว ก็ถูกของเขานะที่ฝนตก แต่ที่เราทุกข์เพราะว่าใจเราวางไว้ผิด อันนี้ลองปรับใจของเราให้วางให้ถูกดูบ้างก็ไม่ทุกข์นะ บางอย่างก็เป็นเรื่องง่ายๆเช่นมียายคนหนึ่งแก เรียกคุณป้าดีกว่า เวลาฝนตกก็ทุกข์ เสียใจ กังวลเพราะว่านึกถึงลูก เพราะลูกคนหนึ่งเนี่ยเขา เป็นพวกช่างปั้นช่างช่างทำเรื่องดินเผา เวลาฝนตกก็ไม่สามารถจะเอาหม้อเอา เอาไหนี่มาตากแดดได้ นึกถึงลูกว่า ฝนตกแล้วทำให้ลูกก็ลำบากก็เลยเป็นห่วงกังวล แต่เวลา มันไม่มีฝนเลยมีแต่แดด ก็เศร้าอีกเสียใจอีกเพราะว่าลูกคนหนึ่งเขาเป็นชาวสวน มีแต่แดดไม่มีฝนเลย แล้วลูกที่เป็นชาวสวนจะทำอย่างไร ก็เป็นนั้นว่าแกทุกข์ทั้งปีอ่ะ คนนี้ก็สงสาร ก็ไปทำให้แกปล่อยวางยังไงก็แกก็ปล่อยวางไม่ได้ ก็เลยพาไปก็เลยพาให้ไปหาหลวงพ่อ พ่อก็เลยบอกว่า มันจะยากอะไรโยมนะเวลาฝนตกมาก็นึกถึงลูกที่ทำสวนสิ เออ ฝนตกมาลูกที่ทำสวนก็ยิ้มแหละนะ เวลาไม่มีฝนเวลามีแต่แดดก็นึกถึงลูกที่เขาทำที่เป็นช่างปั้นสิ เขาก็จะได้เอาของมาตากได้ ที่แบบนี้ก็ พอแกนึกได้อย่างนี้เขาเออแกก็สบายใจนะทีนี้ฝนมาก็ยิ้ม ฝนไม่มามีแต่แดดก็ยิ้ม คือมันเป็นเพราะใจในวางไว้ผิด ฝนตกดันไปนึกถึงลูกที่เป็นช่างปั้น เวลาไม่มีฝน แดดออกก็นึกถึงลูกที่เป็น คนสวนมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไง มันไม่ใช่เพราะดินฟ้าอากาศแต่เพราะใจเรานะวางไว้ผิด ของทั้งหลายทั้งปวงนี่มันถูกอยู่แล้วนะ มันถูกโดย เหตุโดยปัจจัย แม้แต่คนที่เขานินทาเราเพราะไม่เห็นความดีของเราก็ถูกของเขา ถูกตามเหตุตามปัจจัยนะ ใจเรามันไปยึดจะให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการต่างหากเราก็เลยทุกข์ อันนี้ถ้าเรามองแบบนี้นะ มันก็ ทำให้ เราก็อยู่ในโลก ที่มันเป็นอย่างนี้ได้นะ โลกก็เป็นอย่างนี้แหละนะมีขึ้นมีลงนะมันมีความผันผวนไม่สามารถจะเป็นไปตามใจเราได้ แต่ถ้าเรา มองให้เป็นนะ มันก็ช่วยทำให้เรา ไม่ทุกข์ไปกับโลกได้ หรือเวลาแม้กระทั่ง เกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความเครียดขึ้นมาปฏิบัติแล้วมัน มีอกุศลวิตกเกิดขึ้น ลองมองบ้างว่าเออมันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดาเพราะใจของเรานี่มันถูกฝึกมาให้โกรธ เวลามีอะไรกระทบก็ใจก็แล่นเข้าไปหาความโกรธอย่างที่พูดไว้เมื่อวาน ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็ พอเกิดทุกขเวทนาเขาก็แล่นไปเลยมันแล่นไปในไปล่องเดียวคือล่องของอารมณ์ มีอะไรเกิดขึ้นถูกใจไม่ถูกใจก็เข้าไปในร่องของอารมณ์ ชอบไม่ชอบโกรธเกลียดอยากได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันอยู่ในร่องแบบนี้ มาช้านานแล้ว พอเวลาปฏิบัตินะมันก็ เกิดความทุกข์ขึ้นมา เครียดขึ้นมา โกรธขึ้นมาหงุดหงิดขึ้นมา ถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ของจิตแบบนี้ เออเราก็ วางใจเป็นอุเบกขาได้ แต่ ถ้าเราวางใจไม่เป็น เพราะความยึดดีติดดี ของเรา ว่าปฏิบัติธรรมแล้วใจต้องสงบปฏิบัติธรรมแล้วใจต้องเกิดเป็นกุศลขึ้นมา พอปฏิบัติธรรมแล้วเกิดความเครียดความโกรธขึ้นมาเอาแล้วคราวนี้ ไม่พอใจแล้ว แต่ก่อนไม่พอใจคนอื่น คราวนี้ไม่พอใจตัวเองแล้ว แต่ก่อนไม่พอใจคนอื่นที่เขาทำอะไรไม่ถูกใจเรา ทีนี้ไม่พอใจตัวเองที่ ใจไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ ตอนนี้ก็เครียดซ้ำสองเลย เครียดซ้ำสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้รู้ทันมัน ให้มีสติ มีสติรู้ทันพิจารณาเห็นมันเฉยๆ ถ้ามันยังยังเห็นเป็นเฉยๆไม่ได้ก็มองว่าเป็นธรรมดาบ้าง นะหรือมองว่าดีเหมือนกันนะ มันจะได้มี อุปกรณ์ในการศึกษาธรรมะ เพราะว่าถ้ามันราบรื่นไปเสียหมดนะ การปฏิบัติธรรมก็อาจจะไม่ก้าวหน้า แต่พอเราได้เห็นความโกรธดูบ้าง มันก็ได้เห็นโทษเห็นโทษของความยึดติด ที่เขาเรียกว่าอาทินวะ นี่แหละคือโทษของสังขารก็คือว่ามันไม่เป็นไปตามใจเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันมีทั้งคุณและโทษ ไอ้ที่มันเป็นโทษก็คือว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นทุกข์ เราก็ได้เห็นเลย บางทีก็ได้เห็นอนิจจังเนี่ยนะ เห็นนั้นอนิจจัง เมื่อกี้ยังสบายดีอยู่เลยเมื่อกี้ยังเคลิ้มอยู่ดียังสบายดีอยู่เลยอ่าตอนนี้โกรธซะแล้ว นะทำไมจิตมันแปรผันเร็วอย่างนั้น เราได้เห็นอนิจจัง แล้วได้เห็นทุกข์ของความโกรธว่ามันเผาลนจิตใจอย่างไรบ้าง และต่อไปก็ได้เห็นอนัตตาก็เรียกได้ได้เห็นไตรลักษณ์ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวเนี่ยปัญญามันก็เกิด โยนิโสมนสิกาคือการมองอย่างแยบคายการมองอย่างถูกต้องคิดถูกคิดเป็นก็เกิด ก็คือได้เห็นไตรลักษณ์ได้เห็นไตรลักษณ์ได้พิจารณาไตรลักษณ์ไปด้วย อันนี้ก็เกิดปัญญาขึ้นมา อันนี้ก็เป็นร่องความคิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราต้อง สร้างขึ้นขุดขึ้นมาให้ได้จนกระทั่งมันกลายเป็นนิสัย ที่จะไปทางนี้ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดเวทนาขึ้นมานะมีสติรู้ครับปัญญาเข้ามาทำงานรับช่วงต่อ เห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเห็นแง่ดีของมัน หรือว่าเห็นว่าเป็นธรรมดาก็ได้พิจารณาอยู่เสมอเสมอแบบนี้ ตถตา ธรรมดาธรรมดานี่ไม่ได้ใช้เฉพาะเวลาเจอเหตุการณ์ที่ไม่สมหวังนะ แม้กระทั่งเวลาที่มันเจอเหตุการณ์ที่สมหวังหรือน่าพอใจเช่นคนชมเราหรือว่าประสบความสำเร็จ หรือว่า ทำมาค้าขึ้น ก็บอกกับตัวเองได้เหมือนกันว่ามันธรรมดาเป็นเช่นนั้นเอง เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเหลิงแล้วก็จะไปติดไปติดในคำชมไปติดในความสำเร็จ พอติดแล้วเนี่ย มันก็เกิดปัญหาเสียเพราะอันนี้แหละคือต้นตอของทุกข์เพราะมันเมื่อมันไม่เป็นไปตามใจเราไม่เป็นไปตามสิ่งที่เรายึดเอาไว้เราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์ฝ่ายบวกก็ให้มองว่าเป็นธรรมดาบ้าง คือเป็นเช่นนั้นเอง มันไม่ใช่เพราะเราเก่งคนเดียวแต่เป็นเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่าง และการพิจารณาเช่นนี้ก็ทำให้เราเป็นอุเบกขาได้ใจไม่เหลิง หรือพิจารณาต่อไปว่ามันเป็นอนิจจัง เป็นอนิจจัง เขาเมื่อวานเขายังด่าอยู่เลยอยู่เลยวันนี้อ้าวมีความชมซะละ เป็นอนิจจังก็เตือนใจไม่ให้เหลิง ตถตาหรือว่าเช่นนั้นเองหรืออนิจจังนี่มันต้องใช้กับ เหตุการณ์ทั้งฝ่ายลบและฝ่ายบวกนะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายลบอย่างเดียวเช่นความพลัดพรากสูญเสีย สิ่งไม่สมหวัง แม้จะประสบสิ่งที่พึงปรารถนาสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ ก็พิจารณาแบบนี้ไว้ นะว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมดา ทำงานทำการ ก็ ทำให้เต็มที่ อย่าไปคิดถึงผลมาก อย่าไปคิดถึงความสำเร็จหรือคิดถึงความล้มเหลวมาก มีเพื่อนเขาใช้คติเนี่ย เขาถือคตินี่ว่าความพยายามเป็นของมนุษย์ความสำเร็จเป็นของฟ้า คือหน้าที่ของเราซึ่งเป็นมนุษย์ก็คือทำให้เต็มที่ ส่วนความสำเร็จหรือความล้มเหลวนี่มันเป็นเรื่องของฟ้า ฟ้านี่ไม่ได้หมายถึงพระเจ้านะแต่หมายถึงในแง่ชาวพุทธก็หมายถึง เหตุปัจจัย หรือว่าตถตานั่นเอง ถ้าเปลี่ยนให้เป็นพุทธก็คือว่าความพยายามเป็นของมนุษย์ความสำเร็จเป็นของตถตา นั่นอย่าไปสนใจเรื่องความสำเร็จหรือความล้มเหลว บางอย่างนี่เดี๋ยวนี้คนไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวว่า ทำแล้วจะล้มเหลว ใจมันไปพะวงกับความสำเร็จและความล้มเหลวยิ่ง นึกว่ามันจะล้มเหลวเมื่อไหร่ก็ไม่อยากทำทั้งที่เป็นสิ่งที่ดี เดี๋ยวนี้คนไม่กล้าทำความดีกันเพราะกลัวแล้วกลัวว่าทำแล้วคนจะไม่เห็นกลัวว่าทำแล้วจะไม่สำเร็จ ไปพะวงที่ผล ถ้าเป็นชาวพุทธเราเราไม่สนใจเรื่องผลเลยเราทำเหตุให้ดี พิจารณาว่าเหตุที่เราทำนั้น มันดีไหมเจตนาที่เราทำนั้นมันดีไหม วิธีการที่เราทำมันดีไหมมันถูกทำไหม ถ้ามันถูกธรรมะมีเจตนาดีทำด้วยฉันทะไม่ได้ทำด้วยกิเลสทำด้วยเมตตาไม่ได้ทำด้วยความโกรธความเกลียด ก็ทำไปเถอะ ส่วนความสำเร็จนั้นหรือผลที่จะเกิดขึ้นนั้นยกให้เป็นเรื่องของตถตาไป และบางทีมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมานะอย่างเพื่อนคือรสนาซึ่งเขาทำเรื่องเรียกร้องให้มีการแปรรูป เรียกร้องไม่ให้มีการแปรรูปโรงไฟฟ้ากฟผ.ไม่มีใครบอกว่าสำเร็จเลยอย่าทำเลยทำแล้วไม่มีประโยชน์ แต่เขาก็ทำ โอกาสสำเร็จมีไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรือไม่มีเลยแม้แต่ทนายก็ไม่กล้า บอกว่ากลัวเสียประวัติว่าทำแล้วแพ้เพราะว่าเขาทำแล้วชนะทุกครั้งนี่ จะมาทำยื่นคำร้องเพื่อส่งให้ศาล เขาไม่อยากทำแต่ว่า รสนาก็ไปกระตุ้นให้ทำ แล้วก็ไปยื่นแบบจวนเจียนพอดี ทำแบบที่เรียกว่า ไม่มีความหวังว่าชนะ แต่มันก็ชนะจนได้ มีคนไปถามเขาว่า ทำแล้วนี่จะชนะหรือ ถามก่อนที่จะประกาศผล ทำแล้วจะชนะหรือ เขาก็บอกว่า แล้วคุณจะทำแต่เฉพาะ เหตุการณ์ที่ชนะหรือ ถ้าแพ้แล้วไม่ทำหรือ เดี๋ยวนี้เราเอาแพ้ชนะเป็นเครื่องตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ ไม่ได้เอาความถูกต้องหรือเอาธรรมะ ถ้าเราเอาธรรมะเป็นใหญ่แล้วไอ้ผลมันจะเป็นยังไง เอาไว้ เป็นเรื่องของอนาคต หรือว่ายกให้เป็นเรื่องของตถตาซะ นั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันจะมีความสุขจะมีกำลังใจในการทำความดีมากมาย เพราะฉะนั้นเราลองพิจารณา มองอะไรให้เป็นเรื่องของตถตาบ้าง หรือว่ายกความสำเร็จความล้มเหลวให้เป็นเรื่องของตถตา เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็อย่ามองว่าเป็นปัญหามองว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นธรรมดา อันนี้แหละเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยปัญญา ไม่ใช่เป็นอยู่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเอาความชอบไม่ชอบ มาเป็นหลัก ถ้าชนะทำ ถ้าไม่ชนะฉันไม่ทำ ถ้ามีคนชมฉันทำ ถ้าไม่มีคนชมฉันไม่ทำ ถ้าได้ผลประโยชน์ฉันทำ ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ฉันไม่ทำ อันนี้เป็นเรื่องตัวกูของกูทั้งนั้น อันนี้เราเป็นอยู่ด้วยความรู้สึก เป็นอยู่ด้วยความอยาก ด้วยตัณหา แต่ถ้าเราทำด้วยปัญญา และพร้อมที่จะมองอะไรให้มันเป็นเรื่องของตถตาไป มองว่าเป็นเช่นนั้นเอง ชีวิตเราก็อาจจะไปอีกทางหนึ่ง